ขอบคุณที่ติดตามรับชม วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปในสำหรับช่องนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ๊ายบายแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ